น่าจะโทรมจัง
ทำไมหน้าโทรมอย่างเงี้ยคะจากกังวลริ้วรอยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอบๆเบ้าตา
ยิบยิบแล้วก็มีความเหนื่อยล้า
เวลาผิวโรยดูสิ
หลับไป3 วัน
เอาไป3 วันนะนี่จริงๆคือใช้เวลาไปแค่แบบชั่วโมงเดียวทุกคน
พี่หมอพาสวย
วันนี้นะคะพี่หมอออยนะคะอยู่กับเชฟจ๋าค่ะทุกคนทำอะไรมาทำไม
หมอทำไมหน้าจ๋าโทรมจัง
ทำไมหน้าโทรมอย่างเงี้ยคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เลยขอแบบพาน้องจ๋าเดี๋ยว
โหแบบหลังจากนี้แล้วค่อยเปิดหน้าได้ไหมคะโอ้
เอ ยวันนี้แบบบอกน้องจ๋าว่าเนี่ยหลังจากเราทำไปเมื่อปีที่แล้วปะ
ใช่ค่ะเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วใช่ไหมที่เราทำแบบรูปหน้า
ต้อง request ต้องเจอคุณหมอเท่านั้น
รักที่สุด
อยากให้หมอประเมินหน้าให้ว่าตอนนี้ต้องทำอะไรเพิ่ม
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราวันนี้เราขอแบบแก้งานผิวก่อนเพราะว่าเหมือนนางไม่ค่อยนอนอ่ะนางดูโทรมทำไมคะงานเชฟมัน
คิดเมนู
ออกคิดเมนูหนัก
ทั้งคืนใช่
โอเคก็เดี๋ยวขอจัดทรีทเมนต์แบบจัดเต็ม full steam เขาบอกว่าตอนนี้จากกังวลริ้วรอยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอบๆเบ้าตา
ยิบยิบแล้วก็มีความเหนื่อยล้า
เวลาผิวโรยดูสิปิดไม่มิดดู
สิ ปิดไม่มิดดู
ร่องรอยต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ออยจัดให้เอาไปเลยนะคะทำเลเซอร์แล้วก็ทรีทเมนต์จัดเต็มจัดเต็ม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากคุณหมอฝากด้วยนะคะ
ได้ ได้ค่ะโอเคค่ะตามไปดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเนรมิตหน้าใสกันนะคะด้วย Smart Laser นะคะเป็นเลเซอร์ที่แบบน้องแบบเด็กๆอะวัย teen ดีกว่าเขาทำกันซึ่งเราวัยอะไรแล้วเนี่ย
ทีนค่ะ
เริ่มโตขึ้นนิดนึงนะคะคุณน้อง
แต่ไม่ใช่ ตัวทีนะคะ
โอ๊ย <laughs> น่ากลัวไงนะเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราปิดตานะคะลงเจลเลยเนี่ยเป็นเลเซอร์นะ ที่แบบแนะนำมากๆสำหรับคนที่แบบมีรอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยเราก็จะเน้น แทนมือมองไม่เห็นอีกแสบตา
หลับไปค่ะ
หลับไปตาขอตรงหน่อยค่ะ นี่ค่ะมันก็จะไม่ได้เห็น 100% ทันทีนะคะแต่จะรู้สึกเลยว่าผิวมันดูสว่างขึ้นแล้วก็มันจะเห็นผลจริงประมาณ7
อืม
วันนะคร่าวๆ
หลังจากทำเหรอคะ
ใช่แต่ดูสิมันจะแบบมีความละเอียดมีความดีขึ้นแต่อันเนี้ยไม่ควรนะคะแย่ตรงที่ไปแกะเอง
อันนี้เป็นแบบเอานิ้วไปจิ้มคางตัวเองแล้วก็กลายเป็นห่อเลือด
ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปทำทรีทเมนต์กันต่อนะคะ อาจารย์มาที่อันที่2นะคะเรามาที่ทรีทเมนต์สุดฮอตของที่นี่นะคะเรียกว่า Color Eyes วันนี้เขาเลือกโปรแกรมอะไรให้เราคะไหนบอกสิวันนี้โปรแกรมสีอะไร
สีแดงค่ะ
สีแดงก็คือเน้นเรื่องริ้วรอยถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องที่จ๋ากังวลเลยเห็นป่ะที่เนี่ยมันมี Color Eye เขาจะใช้วิธีการเลือกสีตามแบบปัญหาของคนไข้
แล้วมีสีอะไรบ้าง
ก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> ถูกอยู่นะ
ช่วยต่างกัน
ช่วยต่างกันบางคนก็เรื่องสิวเรื่องเม็ดสีเรื่องริ้วรอยแต่จริงๆแล้วอะแค่เราทำทรีทเมนต์นะคะแบบว่าส่งแบบแค่เราใช้ความเย็นนะคะของเครื่องเนี่ยลงไปทำให้แบบมาหลับละยังไม่รู้ ใช่เราเหมือนเอาง่ายๆก็คือเน้นผิวใสผิวดีอะคนทำ Color Eye คือเน้นแบบหน้าใส และทุกคนคะนี่ก็คือสภาพการทำ2ตัวนะคะ เฮ้ยหน้าตื่นเลยอ่ะ
รู้สึกเหมือนได้หลับไป3 วัน
นี่ไงฉันว่านะอะไรรู้ป่ะจริงๆปัญหาของจ๋าก็คือการนอนไม่พอ แล้วเนี่ย
มันมีผลกับผิวหน้า
มาก ที่สุดก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบถ้าเราไม่นอนเลยช่วงแบบ4 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้ร่างกายเราแบบไม่มีพวกฮอร์โมนที่แบบซ่อมแซมผิวอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงตอนเนี้ยเทียบกับต้นคลิปอะอันนี้คือดีกว่าเยอะเลยนะขนาดนี่ลบแป้งออกหมดแล้วอะตื่นมาแล้วก็คือหน้าใสคิดว่าแบบเหมือนนอนพอไป3
ค่ะ
วันนะนี่จริงๆคือใช้เวลาไปแค่แบบชั่วโมงเดียวทุกคน ชั่วโมงเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากหน้าใสหน้าดีแบบน้องจ๋าก็มานะคะที่
ดีค่ะ
Romrawin clinic นะคะ
เชิญค่ะ